สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยอีกเช่นเคยนะลูกนะ ซึ่งวันนี้นะคะครูออยจะมาทบทวนเด็กๆในเรื่องของการชั่ง ซึ่งเรื่องนี้นะคะเราได้ทำกันแล้วนะลูก เราได้ทั้งทบทวนแล้วก็ฝึกทำในเล่มแบบฝึกหัด นอกจากนี้ครูออยยังเคยให้ใบงานเด็กๆไปด้วยจำได้ไหมคะใบงานที่มีเครื่องชั่งสปริง นั่นแหละลูกคือในเรื่องของการชั่งนะคะโดยตลอดทั้งสัปดาห์นี้เลยครูออยจะทำการทบทวนให้ ซึ่งการทบทวนจะเป็นการทบทวนในเนื้อหาที่เด็กๆได้เรียนมา ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการชั่ง การอ่านค่าเครื่องชั่งสปริงนะคะ แล้วก็การเขียนเข็มแสดงตัวเลขเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราไปเริ่มดูกันเลยว่าครูออยจะทบทวนอะไรให้เด็กๆลูกไปดูกันเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะในเรื่องของการชั่งน้ำหนักเนาะครูออยนะคะจะทบทวนให้กับเด็กๆในส่วนของเครื่องมือที่ใช้ในการชั่งน้ำหนักนะคะ เรามาเริ่มดูที่อันแรกเลย เราเรียกเขาว่าเครื่องชั่งสปริง โดยเครื่องชั่งสปริงนะคะจะมีไว้ชั่งสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้หรือเนื้อสัตว์เป็นต้น โดยก่อนที่เราจะทำการชั่งนะคะสำหรับเครื่องชั่งสปริงเนี่ยเราจะต้องตรวจดูทุกครั้งก่อนว่าเข็มนั้นชี้อยู่ที่เลข0หรือไม่ ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ชี้ที่เลข0จะทำให้ค่าของการอ่านเครื่องชั่งเนี่ย เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นทุกครั้งเลยก่อนเราจะนำผักนำผลไม้หรือนำเนื้อสัตว์นะคะ ไปชั่งบนเครื่องชั่งสปริง เราจะต้องตรวจดูก่อนว่าเข็มนั้นชี้ที่เลข0หรือไม่นะลูกนะโอเคเนาะพอเรานำไปวางแล้วนะคะ เข็มก็จะหมุนไปเรื่อยๆ แล้วจะไปหยุดตามน้ำหนักของสิ่งนั้นๆนะคะลูก ซึ่งในเครื่องชั่งสปริงเนี่ยก็จะมีทั้งหน่วยกิโลกรัม หน่วยขีดแล้วก็หน่วยกรัมนะคะ เดี๋ยววันนี้เราเอาในส่วนของเครื่องมือที่ใช้ในการชั่งก่อนนะลูกเนาะ ถัดมานะคะอันที่สองเราเรียกว่าเครื่องชั่งน้ำหนักตัว ซึ่งเครื่องชั่งน้ำหนักตัวนะคะ ในปัจจุบันอาจจะไม่ได้แสดงตัวเลขของน้ำหนักนะคะ ในลักษณะของเข็ม มีการเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยเนาะ เป็นการแสดงตัวเลขในรูปของดิจิตอลนะคะ ไหนใครเคยขึ้นไปเหยียบบนเครื่องชั่งน้ำหนักตัวแล้ว เคยกันทุกคนเนาะลูกเนาะ ไม่ว่าจะเป็นที่โรงพยาบาลนะคะ หรือที่โรงเรียนเนาะ ที่โรงเรียนก็เป็นการ แสดงเลขน้ำหนักตัวของเราแบบ เข็มใช่ไหมคะ ส่วนบางคนอาจจะเคยขึ้นไปเหยียบบนเครื่องชั่งสปริงที่แสดงตัวเลขแบบดิจิตอลออกมาเลยใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นชื่อของเขาชัดเจนแล้วว่าเครื่องชั่งน้ำหนักตัวก็มีไว้ชั่งน้ำหนักของเรานะคะ โอเคเนาะ และสำคัญเลยก่อนจะขึ้นไปเหยียบหรือขึ้นไปชั่งน้ำหนักนะคะ ต้องตรวจดูให้ดีว่าเข็มนั้นอยู่ที่เลข0หรือไม่ และถ้าหากเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักที่แสดงตัวเลขเป็นดิจิตอลนะคะ ก่อนจะขึ้นชั่งน้ำหนักเนี่ย เราต้องดูว่าเลขด้านหน้านั้นเป็นเลข0ไหมนะลูกเนาะ เราไปดูสำหรับเครื่องชั่งถัดมากันเลยค่ะ ถัดมานะคะคือเครื่องชั่งสองแขนสำหรับเครื่องชั่งสองแขนนะคะ มีให้เด็กๆดูที่ห้องวิทยาศาสตร์ ซึ่งเครื่องชั่งสองแขนนะคะ จะมีไว้ชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักน้อย ยกตัวอย่างเช่นยาสมุนไพร สารเคมีแล้วก็ทอง โดยเครื่องชั่งสองแขนนะคะ จะใช้ตุ้มน้ำหนักแทนหน้าปัดเพื่อบอกน้ำหนัก ซึ่งปัจจุบันนี้อาจจะไม่ได้มีให้เด็กๆเห็นแล้วนะลูกนะคะ ไปดูต่อเลยค่ะ ถัดมานะคะเป็นเครื่องชั่งแบบตุ้มถ่วง สำหรับเครื่องชั่งแบบตุ้มถ่วงนะคะ ให้เด็กๆดูรูปภาพตัวอย่างนี้เลย จะเห็นว่าเครื่องชั่งแบบตุ้มถ่วงนะคะ จะมีไว้ชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักมาก ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารที่อยู่ในกระสอบใหญ่ๆ มันฝรั่งแล้วก็ข้าวโพดนะคะ โอเคไหม ถัดมาเลยลูก ถัดมาคือเครื่องชั่งไฟฟ้า ซึ่งปัจจุบันนี้เราเห็นกันค่อนข้างเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นตามตลาดสดนะคะ หรือตามห้างสรรพสินค้า ซึ่งเจ้าเครื่องชั่งไฟฟ้าเนี่ยจะเหมือนกับเครื่องชั่งสปริง แต่เครื่องชั่งสปริงนั้นเราจะต้องอ่านค่าน้ำหนักของสิ่งของโดยการดูเข็มใช่ไหมลูก แต่เครื่องชั่งไฟฟ้านะคะ พอเรานำสิ่งของไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้เนื้อสั ตว์ หรือพวกเครื่องเทศต่างๆเนี่ยขึ้นไปวาง ตัวเลขจะแสดงออกมาในลักษณะของดิจิตอล ซึ่งเครื่องชั่งไฟฟ้านะคะ ชื่อว่าไฟฟ้าก็คือทำงานด้วยระบบไฟฟ้า เราไม่ต้องไปเพ่งเล็งเลยว่าเข็มจะตรงกับเลขอะไรแล้วมีค่าเท่าไหร่ เจ้าเครื่องนี้จะประมวลตัวเลขออกมาให้เราทันทีเลย ยกตัวอย่างเช่นนักเรียนนะคะ ไปห้างสรรพสินค้ากับคุณพ่อคุณแม่เนาะ แล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปซื้อเนื้อสัตว์ อาจจะเป็นไปซื้อปีกไก่หรือซื้อเนื้อหมู จากนั้นเราทำการเอาตามจำนวนที่เราต้องการใส่ถุงใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไปยื่นให้พนักงานใช่ไหมลูก แล้วเขาก็จะนำถุงของเราเนี่ยไปวาง จากนั้นเจ้าเครื่องชั่งไฟฟ้าก็จะทำการดูว่าหนักเท่าไหร่ แล้วก็ดูออกมาว่าเป็นราคาเท่าไหร่ แล้วเขาก็จะเอากระดาษแผ่นนั้นมาแปะที่ถุงของเราใช่ไหมลูก ไหนใครเคยคะ ง่ายสะดวกสบาย ซึ่งเครื่องชั่งไฟฟ้าตอนนี้คือเราเห็นคุ้นตานะคะลูก โอเคไหม สำหรับในเรื่องของเครื่องชั่งนะคะ หวังว่าเด็กๆนะจะนำความรู้นะคะไปใช้ประโยชน์ ซึ่งวันนี้ครูออยไม่ได้มีใบงานให้เด็กๆ เป็นการมาทบทวนความรู้ความจำของเด็กๆว่า ถ้าเรานะคะจะทำการชั่งสิ่งของนั้นน่ะ เราจะต้องรู้ว่าเครื่องชั่งมีกี่แบบ และแต่ละอย่างแต่ละตัวมีไว้ชั่งอะไร ถ้าเป็นเครื่องชั่งสปริงนะคะ มีไว้ชั่งอะไรลูก ผักผลไม้แล้วก็เนื้อสัตว์ ซึ่งเครื่องชั่งสปริงนะคะ เวลาครูออยให้ทำแบบฝึกหัดหรือใบงาน จะเห็นว่าเจ้าเครื่องชั่งสปริงนี่แหละ อยู่ในแบบฝึกหัดกับใบงานเราด้วยเนาะ ซึ่งก่อนชั่งต้องดูอะไรลูก ต้องดูว่าเข็มนั้นตรงหรือชี้กับเลขศูนย์หรือไม่ จากนั้นนะคะเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักตัว ชื่อของเขาว่าน้ำหนักตัวก็คือมีไว้ชั่งอะไรลูก ชั่งน้ำหนักตัวเรานะคะ โดยจะมีทั้งแบบเข็มแล้วก็แสดงตัวเลขแบบดิจิตอลเนาะ จากนั้นเป็นเครื่องชั่งอะไรลูก เครื่องชั่งสองแขนก็คือจะมีไว้ชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักไม่มาก หรือมีขนาดเล็กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาจีน สารเคมีแล้วก็ทองเนาะลูกเนาะ ถัดมาเป็นเครื่องชั่งแบบตุ้มถ่วง สำหรับเครื่องชั่งตุ้มถ่วงนะคะ จะมีไว้ชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักมาก อาจจะเป็นข้าวสารที่อยู่ในกระสอบ มันสำปะหลัง มันฝรั่งที่อยู่ในกระสอบ แล้วก็ข้าวโพดที่อยู่ในกระสอบนะคะ และสุดท้ายเลยคือเครื่องชั่งแบบไฟฟ้า จะเหมือนกับเครื่องชั่งสปริงแต่แสดงตัวเลขออกมาแบบดิจิตอลสะดวกสบายนะคะลูกสำหรับวันนี้ครูออยฝากในเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ในการชั่งด้วยนะคะ ส่วนวันพรุ่งนี้ครูออยจะมาทบทวนเด็กๆในเรื่องอะไรของการชั่งนั้นเด็กๆติดตามด้วยนะลูกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ